อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ฝั่ง eBay นะ ให้ดูคร่าวๆกันละกันนะครับ คราวนี้ถาม ถามเฟิร์นก่อนว่าถ้าเกิดเราอยากจะ เรา เรารู้ว่าเรา อ่ะ เราเป็น เราเป็นโรงงาน เราเป็นโรงงานเรามีทีมงานออกแบบ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เราก็ออกแบบไฟล์ไปวางขายเลย หรือ
อืม
เราอะเป็นคนที่ขายของออนไลน์มาก่อน แต่มีความรู้เรื่องการออกแบบภาพ
อืม อืม
อ่ะ การออกแบบภาพ อยากจะไปลงขายอะ ถ้าขายได้เราจะส่งให้เขาทางไหน วิธีการส่ง เพราะว่า เฮ้ย ไฟล์มันก็เป็นดิจิตอลนะ เช่นส่งผ่าน
ก็
เมื่อก่อนถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็น Lazada ทำภาพเนี่ย ส่งผ่านอีเมล อ่ะ อย่างเงี้ยจะส่งผ่านทางไหน
อ้อ อันนี้ อันนี้ของ Etsy คืออัปโหลดไฟล์ขึ้นไปได้เลยค่ะ ได้ทั้งหมด ห้า ไฟล์ ไฟล์ละไม่เกิน ห้าสิบ เอ๊ย ยี่สิบ เมก อา ล่าสุดนะที่เฟิร์นเห็น อืม
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมัน มัน มัน มันมีอีกแบบหนึ่งที่บางครั้งลูกค้าไม่สามารถโหลดได้ เราก็จะแบบเข้าไปใน อ่า Dropbox ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใน Google Google Drive ได้ อะไรอย่างงี้ ได้เหมือนกันค่ะ ได้เหมือนกัน ให้ลูกค้า ถ้ามันใหญ่มาก
อืมโอ้
ๆ ให้ลูกค้าไปโหลดได้ค่ะ
อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างง่าย ค่อนข้างง่ายใช่ไหมครับค่อนข้างง่ายในการ
ใช่ๆๆค่อนข้างง่าย
เออ ทำออกมาแล้วก็แค่ออกไป
ใช่
มันถามนิดนึงว่า ความรู้สึกอะ จากที่เฟิร์นทำมา ถ้าขาย physical กับ digital product นะตอนเนี้ย แบบไหนยากกว่ากัน
เอ่อด้วยดิจิทัลอะค่ะมันมี
เอาจริงๆเอาเอาแบบตามที่เห็นเลยอะ
มัน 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 มันมีเรื่อง เอ ไอ ขึ้นมาเยอะ แล้วคนถมเยอะเกิน อะไรอย่างเงี้ย เอางี้กับ เอ ไอ ไม่ได้ผิด แต่คือคุณไม่คัดเลยอะ
อืม
มันก็จะทำให้ตลาดอะค่อนข้างจะวอดวายวายวอดอยู่ ทีนี้สิ่งที่เฟิร์นจะแนะนำ เมื่อกี้พี่เฟรนพูดถึงว่า เออ ถ้ามีโรงงานมีอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ วิธีอย่างหนึ่งเลยเวลาใครมาถามเฟิร์นว่ามีทีมอะ เฟิร์นก็จะถามว่าเขาถนัดงานแบบไหนบ้างที่เขาทำอยู่แล้ว แล้ว แล้วเราค่อยเอาเขาไปทำงานนั้น ปกติอะถ้าสายอาร์ตอะสำหรับเฟิร์น เฟิร์นจะไม่ค่อยเปลี่ยน เอ่อ วิธีการและความถนัดของคนทำงาน ให้ทำแบบที่เขาถนัดก่อน แล้วค่อย ๆ เปิ้น ป้อนงานเพิ่มเข้าไปให้มันแบบมี หนึ่ง สอง สาม มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเขาเป็นสายที่ทำแบบตัดต่อวิดีโอสมมุติ อันเนี้ยเฟิร์นก็จะยังแนะนำที่จะไปใน Shutter ในอะไรอย่างงี้นะ แต่มันอาจจะได้ยอดน้อยลง แต่มันแค่เหมือนเป็นจ็อบเพิ่มให้เขาไป หรือไปทำยูทูบอะไร อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นสายออกแบบที่ทำ อ่า อะไรดี เหมือนเคย อ่า เหมือนถ้าเหมือนพวกน้องเฟิร์นที่เคยทำพวกแบบออกแบบปกหนังสือ หรืออะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นแนะนำให้ทำไปทำ wall art ได้ แต่ก็ต้องมีความพิเศษอะ มันต้องมีลายเส้นอยู่ในนั้น ลายเส้นที่เป็นลายเซ็นเขาอะสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งอันนี้อาจต้องไป search ต้องนั่งคุยกันค่ะ ถ้าเอาแบบให้ดีนะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่สนใจไม่อะไรก็ ก็เน้นจำนวนได้ แต่ก็ต้องแบบวัดอะ
อืม
คือถ้าถามเฟิร์นอะ เฟิร์น คนเน้นจำนวนอะ พอถึงจุดหนึ่งมันจะไปต่อไม่ได้ กับแบบหนึ่งคือเน้นจำนวนเพื่อให้ได้ Data เพราะว่าในของ Etsy อะค่ะ ที่เฟิร์นยังชอบเพราะว่าเขามี search term หลังบ้าน หมายความว่าสมมุติพี่ลงรูปนกเข้าไป หนึ่ง ตัว แล้วจริง ๆ อะเขาไม่อาจจะเรียก เขา เขาอาจ บางคนไม่ ไม่ได้เรียกว่า bird ก็ได้ อย่างเงี้ย Etsy จะบอกว่าเนี่ยภาพเนี้ยจริง ๆ คุณสามารถใช้ keyword อื่น ๆ อะไรได้บ้าง แล้วมันจะเห็นหลังบ้าน แล้วคุณก็เอา keyword เนี้ยมา search ต่อว่ามันควรจะไปยังไง พอเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คุณสะสมจากสถิติของคุณเอง Data ที่คุณมีหลังบ้าน แล้วคุณทำเพิ่ม มันจะค่อย ๆ โต ซึ่งแต่ช่วงแรกอะมันก็แล้วแต่วิธี เช่น บางคนบอก อุ๊ย ฉันมีงานประมาณนี้ ก็ลองลงดูก่อน test ก่อนก็ได้ค่ะ คือไม่ได้หวังยอดกำไรนะ แต่หวังเพื่อจะได้ Data ก่อน อย่างงี้ก็ได้ หรือบอกว่าเฮ้ย
อืม
เรามีทีม
ครับ
ตู้มไปเลย ก็ทำ แต่ก็อันหนึ่งที่จะให้ระวังสำหรับสายปั่น เฟิร์นจะไม่ เฟิร์นจะไม่แนะนำให้ลงวันละแบบ ร้อย ชิ้น อะไรอย่างนั้น ไม่เอา เอาเป็นว่าคุณทำเสร็จ คุณ save draft ไว้ แล้วคุณลงทุกวัน Publish อะค่ะ คือของ Etsy มันจะ save draft ไว้ด้วยเนาะ เป็น digital file แล้วเราก็ Publish วันละแบบประมาณ ห้าถึงสิบ ชิ้นพอ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเหมือน bot เหมือนอะไรที่แบบ คือ Etsy เฟิร์นจะชอบบอกเสมอว่าเขาเป็นเว็บไซต์ที่ขี้ตกใจ อะไรที่ดูแล้วไม่เหมือนคนทำ เขาจะแบบ นิดหนึ่ง <chuckles> กระตุกแบบ เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ แต่ถามว่าถ้ามีประเด็นก็คือขอคืนได้อะไรนี่ก็ว่ากัน
อืม
แต่ว่าต้องยอมรับว่าช่วงหลังการสมัคร Etsy account ใหม่ที่เป็น Digital Product ค่อนข้างจะมีปัญหา เอ่อ เป็น trick ของเฟิร์นเอง เฟิร์นจะสลับกัน เช่น สมมุติว่าช่วงเนี้ยสมัครดิจิทัลยาก เฟิร์นก็จะลงสินค้าที่เป็น Physical อา Physical ของ Etsy เอง ถ้าแบบง่าย ๆ ก็คือสร้อย สร้อยหินที่เฟิร์นบอกว่า ร้อย อะค่ะ สร้อยลูกปัดธรรมดา ก็ลงแบบนั้นไปก็ได้ หรือคุณเอาลูกปัดเนี่ยแหละมาทำเป็นตุ้มหู
อืม ครับ
เป็นงาน handmade อย่างนั้นก็ได้ ลงไปก่อน แล้วก็ค่อย ๆ ค่อย ๆ ลงอันอื่นเข้าไป เหมือนให้ account มันรอดก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีวิธีอย่างนั้นอยู่ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เวลานักเรียนเมื่อก่อนก็สอนอย่างนั้นค่ะ แต่ถามว่าถ้ามีประเด็นอะไรขึ้นมาก็จะมีวิธีในการยื่นเหมือนกัน อา น้องล่าสุดที่เฟิร์นคุยกัน น้อง น้องบอกว่าน้องโดนดิจิทัลแล้วโดนปิดไป นางก็เหมือนกับว่าส่งเรื่อง ส่งเมลประมาณ ยี่สิบห้า เมลอะ <chuckles> คือแบบตื้ออยู่นั่นแหละ แล้วเขาก็ให้ อา หรือบางคนโดนปิดไปแล้วปีนึง แต่เขาก็เขียนแบบรายละเอียดเลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรยังไง เขาก็ได้ account คืนก็มีนะ คือ Etsy จะไม่ค่อย จะไม่ได้เป็น robot อา อย่างงี้แล้วกัน เขาจะเป็นบุคคล อา ประมาณนี้ สำหรับดิจิทัลนะคะ ถ้า ถ้าใครทำของ
อา
Etsy แล้วมีประเด็น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ว่ากัน แต่ว่าไม่ว่าคุณใช้วิธีไหนอะค่ะ อย่า อย่าถมแบบทีเดียว ถึงจะตั้งใจจะถมก็ตาม แต่เอาใช้วิธีว่า save draft แล้วค่อย ๆ ทยอยลงแล้วกัน อย่างงี้ดีกว่า
เดี๋ยวนะ ขอ ขอขยายความคำว่าถมหน่อย ถมคือ ลงทีละเยอะ ๆ ไปทีเดียว อย่างงี้หรือเปล่า?
ใช่ ใช่ ๆ เพราะจริง ๆ อะเอางี้พี่เฟรน
อ๋อ
อ่า ต้องบอกก่อนว่าสายพวกดิจิทัลอะ ยิ่งทำ เอ ไอ อะ Gen ออกมาทีหนึ่ง วันหนึ่งอะ บางคนน่ะเร็ว ๆ อะ ได้วันหนึ่งแบบเป็น ร้อย ไอเทมเลยนะ อา
อืม
พอมันเยอะอย่างงั้น มันจะมี มันจะมีโปรแกรมที่เหมือนแบบลงเข้าไปได้เลย คือ feed เข้าไปได้เลย มี แต่เฟิร์นไม่แนะนำหรือถ้าทำก็คือ
อา
save draft แล้วมาเสียเวลานิดหน่อยในมือถืออะ Publish วันละ ห้า ชิ้น อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แนะนำอย่างงั้นนะคืออย่าทำอะไรที่มันดูเป็นโรบอต
อะ ถ้างั้น
อืม
อา ถ้างั้นถาม ก็คือบางคนเนี่ยเท่าที่ฟังเนาะ บางคนเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ถ้าอย่างงี้ใช้เอไอ Gen ไปขายก็ได้ แต่เฟิร์นบอกว่า
อือ ๆ
ทำได้แต่ไม่แนะนำ
ใช่ๆ
ถูกต้องไหม?
ใช่ ๆคือถ้าจะทำ
ไม่แนะนำก็คือออกแบบ อืม
ก็คือคัดหน่อย คัดแบบดี ๆ อะ คือ คือคำว่าถมของพวกสายดิจิทัล สายออนไลน์ต่างประเทศ คือการที่แบบเหมือนสแปมอะพี่ อะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเหมือนสแปมเว็บเขาอะ เหมือนคุณก็ลงตุ้ม
อือ ๆ ๆ ๆ
ๆ ๆ ๆ ของไม่มีคุณภาพ อา เหมือนบ้านเราหรือเรา เว็บเรา เราจะชอบเหรอ ร้านค้าเรามีอะไรก็ไม่รู้รก ๆ ออกมา เขาก็จะไม่ชอบถูกไหม
อืม
เขาก็จะมีโปรแกรมที่แบบดีดออก ดีดออก เงี้ย ซึ่งถ้าจะให้ดีก็คือ save draft แล้วก็ค่อย ๆ Publish สำหรับเฟิร์นนะ อาจจะเป็นวิธีที่แบบบางคนรู้สึกทำไมมันดูโบราณ ทำไมมันดูอย่างเงี้ย เฟิร์นเลยบอกว่า ก็ ก็ถ้ากล้าเสี่ยงก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้ว่า แต่แค่เราแนะนำใน ในวิธีที่เรารู้สึกว่า เออ มัน safe แล้วอาจจะไม่ได้แบบรวยในเดือนหนึ่ง สอง เดือน อาจจะใช้เวลา สาม เดือน หก เดือน แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เร็ว แล้วก็ลุ้นเอาก็ ก็ได้ ก็ไม่ได้ว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Etsy ค่าสมัครมัน
อืม
ยี่สิบเก้า เหรียญนะ โดนปิด ขนาดนี้แบบ
อา อันนี้ต้อง คือคือจะเข้าเรื่องนี้แหละ
ใช่ไหม
จะเข้าเรื่องนี้แหละที่ต่อก็คือว่า
อืม
เอ่อ อย่างผมอะ ผมก็สมัครใหม่ แต่ แต่ยังไม่ได้เข้าไปอัปเดตเลยนะ ลงสินค้าไปแค่ เอส เค ยู เดียว โดนไป ยี่สิบเก้า
ใช่
เหรียญยังไม่ได้ขายเลย ก็ตีสักประมาณว่าเราต้องลงทุนเริ่มต้นอะประมาณ
ใช่
หนึ่งพัน บาท คือต้องบอกนิดนึงว่ามัน
ใช่
ขายของออนไลน์ต่างประเทศมันมีความต่าง อย่าง eBay เนี่ยเวลาลงขายอ่ะ จะลงได้ฟรี สองร้อยห้าสิบ รายการนะครับ
ค่ะ
ประมาณไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ รายการ ebay dot com หลังจากนั้นน่ะถ้าลงเกินนะครับ
อืม
แต่ว่าของ Etsy อ่ะ มันไม่ได้เก็บค่า ค่าลงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าจะเสียค่าสมัครนะครับ
อืม
ประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญครั้งแรก ครั้งต่อไปเนี่ยก็ต้องมาดูอะไรใช่ไหม ดูว่าจำนวน ดูจำนวนลงได้ไหมว่าลงไม่เกินกี่รายการ
ไม่ค่ะ จำนวนนี้ลงได้หมด ได้ ได้ไม่จำกัด แต่พอมันไม่จำกัดทุกคนก็ลงเยอะถูกไหมพี่เฟรน พอลงเยอะแล้วก็แบบ Etsy ก็แบบ เอ๊ะ ทำไมคุณลงเยอะ นู่น นี่นั่น มี มีคนโดน บางคนไม่โดนก็ดี แต่คือ ส ก็มีคนโดนอะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เหมือนทำให้เป็นเหมือนปกติมนุษย์ที่ไม่ใช่ คืองานคราฟต์อะมันไม่ได้ถมได้ขนาดนั้น เออ ถ้าถามเฟิร์นนะ ประมาณนั้น ก็เลยแบบว่าให้ลงทีละแบบ
อืม
ห้า ชิ้น สิบ ชิ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะมีคลาสเรียนนะครับ ที่สอนแนวทางการหาสินค้าและการลงขายผ่าน eBay Amazon Etsy นะครับ สิบแปด สิบเก้า นะครับ สิบแปด สิบเก้า มกราคม เผื่อว่าใครฟังวันนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยากจะไปต่อ อยากจะรู้จริงๆนะครับ ก็อันนี้ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ แนะนำก็คือว่าเราจะมีสอนนะครับ สิบแปด สิบเก้า มกราคมนะครับ ซึ่งสอนแล้วก็ดูย้อนหลังผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาเป็นแนว แนวทางก่อนละกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครฟังแล้วไปลองทำเองได้ โอเค ทำเลย แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย อยากได้คนแนะนำ อยากมาแบบรู้เจาะเข้าไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาลงคลาสเรียนก็ได้ คือเวลาเราลงคลาสเรียนอะ เราไม่ได้ทิ้งนะ ก็คือปรึกษาเราได้ตลอด แล้วก็นะครับ สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ด้วยนะครับ อ่ะ ใครสนใจก็เดี๋ยวทักมาที่เพจ Facebook ผมนะครับ หรือว่า แอดไลน์ เฟรน Lazada หรือทักส่วนตัวก็ได้นะครับ เรียน สิบแปด สิบเก้า มกราคม อ่ะ แนะนำสั้นๆก็แล้วกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่องพี่เฟรนเทรน Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่องพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ